ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ทางด้านการงาน ช่วงนี้คุณต้องระวังปัญหามากมายเข้ามาล้อมตัวคุณ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปัญหาของคนอื่นที่เข้ามาให้คุณช่วยแก้ไข ต้องระวังว่าอาจต้องช่วยคนอื่นมากเกินไป จนลืมงานหรือแก้ปัญหาของตัวเองทางด้านการเงิน ช่วงนี้คุณจะเน้นใช้เงินเพื่อตัวเองมากหน่อย โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพ หรือการรักษาตัวเอง นอกจากนี้ต้องระวังการได้เงินช้ากว่ากำหนดด้วย ทางด้านความรัก ปักนี้ คุณต้องระวังเรื่องของรักสามเศร้า อาจมีใครเข้ามาในช่วงที่เขายังไม่พร้อม กลายเป็นคุณที่อาจเป็นคนที่ต้องเสียใจ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้คุณต้องระวังเรื่องการทะเลาะจากปัญหาเก่าๆเดิมๆ ที่ไม่เคยคุยกันได้ลงตัว และในที่สุดจะเป็นแผลในใจของทั้งสองฝ่าย ทางด้านสุขภาพ ระวังปัญหาของมีคม หรือหากอยากไปทำศัลยกรรม ในช่วงนี้ก็สามารถทำได้